ออมจ๋าวันนี้มา ร่วมงานมายา
ค่ะ
เนาะ
วันนี้ก็มาร่วมงาน MAYA TV Awards ค่ะ ก็ ตื่นเต้นคนเยอะเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ไหม
แล้วก็ดีใจที่ได้มา
เรามีเข้าชิงด้วยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิ เราก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
เออ
แต่ว่าก็คือแค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้วค่ะ
เออ ขอกำลังใจแฟนๆไหม
อะไรนะ
จะ
ขอกำลังใจแฟนๆไหม
ขอกำลังใจแฟนๆไหมหรือว่าจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ค่ะบอกเลยว่าไม่ต้องขอคือแฟนๆนี่คือให้กำลังใจกันตลอดตลอดเวลาเปิดทวิตไปเมื่อไหร่ก็จะเจอกำลังใจดีๆจาก
เออ
แฟนๆนะคะ
เออ มากระแสเราก็แบบดีวันดีคืนปังปังขึ้นปังขึ้นเรื่อยๆเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ทำงานนะคะช่วงนี้
เออ
เรียกว่าอะไร ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกระหว่างเรียนกับงานคือตอนนี้หนูต่อโทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะต้องแบ่งเวลาให้มันดีๆจะได้มีเวลานอนเยอะ
อืมอืม เออ ทุกอย่างทุกอย่างมาเร็วไหมสำหรับเรา
ๆว่าเร็วค่ะเร็วแล้วก็เหมือนมันไม่ทันตั้งตัวแล้วมันก็แบบไม่ได้
เร็วมากเลย
expect ว่ามันจะ
มันจะขนาดนี้เออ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 
มาไกลถึงขนาดนี้ใช่ค่ะ
กำลังใจจากแฟนๆแบบ support ได้ support เราดีมากอะออม มันเป็นยังไงบ้างมัน fulfill ยังไงบ้าง
คือหนูว่าเขา คือคนที่เป็นแฟนคลับเขาเหมือนคือแฟนคลับทุกคนเขาเหมือนแบบให้กำลังเหมือนคอยอยู่
อืมอืม
support เราในทุกเรื่องจริงๆอ่ะหนูก็ไม่คิดว่าจะมีความรักแบบนี้เพราะส่วนตัวเราเองเราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาแบบ
เออเออ อืมอืม
พร้อมที่จะอยู่ support เราทุกเรื่องแบบเออน้องออมจะทำอะไรพี่ทำพี่แบบเอาทำให้แบบช่วยปั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
เออ เออเออ
น่ารักอะค่ะก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอบคุณนะคะ
โอ
อย่างไม่ใช่ดังแค่ไทยอย่างเดียวแต่ว่าต่างประเทศก็ปัง
้ ต่างประเทศก็เข้ามานะ
ใช่ก็มี meeting ค่ะมี meeting ต่างประเทศเรื่อยๆช่วงนี้
อืม
อย่างล่าสุดเพิ่งไปมาเป็นยังไงบ้าง
ไปมาเก๊ามาค่ะก็ แฟนคลับเยอะมากแบบ2,000กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้
เราก็มีโชว์พิเศษให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รีวิวหน่อยเวลาไปเจอ inter fan มันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนแรกเลยที่ออมไปต่างประเทศคือฮ่องกงใช่ไหมแล้วคือตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันจะมีเรื่องของแบบกำแพงภาษาหรือเปล่า
อืม อ่า
แต่จริงๆแล้วมันไม่มีเลยคือทุกคนให้การต้อนรับเราเหมือนแบบเราอยู่ไทยเลยอะ
เออเออเออ
ทุกคนก็คือแบบหนูพูดได้ไม่กี่คำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบกรี๊ดแบบดีใจที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เราพยายามเขาก็ดีใจแล้วอะก็แบบ appreciate ตรงนั้นค่ะ
อืม เออ โอกาส ซึ่งเราแบบต้องแบบไปฝึกภาษาไปเรียนเพื่อไปสื่อสารกับเขาปะ
คือตอนเนี้ยหนูกำลังหาเรียนอยู่ก็คือแบบถามพี่หลิงหลิงบ้างหรือว่า
เออ
ถามคุณครูที่เคยเรียนภาษาจีนด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเจ๊ถ้าแบบพูดอย่างงี้มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีถามแล้วก็ค่อยๆฝึกกันไปค่ะมีเวลาก็เรียน
อืม เออเออเออ อืม
แต่โมเมนต์คู่เราก็แน่นเหมือนกันเนาะ
โอ้ยอย่างหลิงเอง แล่นเร็วมากเล่นแรงมาก
ใช่ ต้องบอกว่า เนียนมาก
<laughs> ยังไงมันยังไง
คือเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนไม่รู้สิด้วยความที่อยู่ต่างประเทศด้วยมั้งแล้วแบบเหมือนมันอยู่ด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีภาพแบบ
เออ
moment น่ารักน่ารักออกมาให้ทุกคนได้ติดตามเยอะ
เออแล้วพี่หลิงเขาดูแลเราดีไหม
ดีตลอดอยู่แล้วอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเขาก็ดูแลเราดีค่ะ
ยังเขินอยู่ไหมคะอยู่ด้วยกันบ่อยๆก็เขินไม่เขินแล้ว
เออ นั่น
ไม่เขิน
คือแบบเหตุการณ์ปกติธรรมชาติที่อยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ไหนบอกที่มันเป็นแบบเคมีอะไรสำหรั เราสองคน
เขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเราที่แบบเราไว้ใจมากๆแล้วเราก็แบบคือเหมือนเจอกันทุกวันนะคะมันก็สนิทกันไปเองโดยปริยายแทบไม่ต้องพูดอะไรกันก็เข้าใจกันแล้วแค่แบบ
อืมอืม เออเออ เออ
มองหน้ากันก็คือแบบรู้เลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
อ่า มองตัวเองแบบเป็น feel ไหนแบบเราเป็น feel กระต่ายตัวเล็กนุ่มนิ่มปุกปิกงี้ป่ะแล้วเขาเป็นอะไร
กระต่ายตัวเล็กเหรอ
เออ
ไม่รู้หลิงหลิงบอกว่าออมเหมือนคาปิบาร่า
ครับ <laughs> หนูอยาก
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนแล้วตั้งแต่ที่เขาพูดว่าออมเหมือนคาปิบาร่าออมก็ได้คาปิบาร่ามาแบบเต็มบ้านเป็นหมู่บ้านคาปิบาร่าไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทุกวันนี้ก็เป็นคาปิบาร่า
ทุกวันนี้ก็เป็นคาปิบาร่านางเป็นโกลเด้น
อืม อ่า
โอ้
คนละสายพันธุ์นะ
ใช้ดีไงคะดุหรอ
หรอ
นะ
ดุหรอ
โกลเด้
รีวิวหน่อย
โกลเด้นน่ารัก
น หมาโกลเด้นน่ะน่ารักน่ารัก
เขาเป็นโกลเด้นจริงเหรอเพราะว่าดูมาดเขาดูแบบ
เขาเป็นโกลเด้นจริงๆแสดงพี่ยังเล่นทวิตไม่เยอะพอนะคะ
จริงเหรอ
เออ
หรอ
ยังไง
จริง
ถ้ารู้จักจริงๆก็คือโกลเด้นดีๆนี่เอง
จะเป็นโกลเด้นใช่เหมือนหมาโกลเด้น
โอ
รีวิวหน่อยได้ไหมคะอ้ยู่กันมานานแล้วเป็นมี moment อะไรที่เราประทับใจในตัวเขาบ้าง
คือพี่หลิงหลิงเป็นคนที่ take care คนอื่นค่ะ
เออ
อืม
อันนี้แบบพูดจริงๆเลยนะแบบเขาเป็นคน
เออ
take care คนอื่นมากเขาเป็นคนที่สังเกตสังการอะไรตลอดเวลาคือแบบบางครั้งหนูแล้วก็เป็นคนใส่ใจในรายละเอียดมากบาง
อ่า
อืม
ครั้งหนูเล่าเรื่องไปอย่างเงี้ยหนูจำไม่ได้ว่าหนูเล่าแต่หลิงหลิงเคยบอกว่าก็ออมเล่าให้พี่ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าหลิงแบบเป็นผู้หญิงที่แบบ มีมาดมีนิ่งมีแบบใ
เออ
ใช่ทุกคนจะคิดว่าพี่หลิงหลิงนิ่งแล้วก็เหมือนไม่ค่ะไม่เหมือน
ด
introvert หน่อยอะค่ะ
เออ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 แต่จริงๆแล้ว
ซึ่งมันก็จริงแต่ว่าเหมือนพอเรารู้จักกับเขาไปสักพักหนึ่งอะ
อ่า
เราก็จะรู้เองว่า เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลา
อ่า
เขาเป็นเฉพาะกับคนพิเศษหรือเปล่า
ไม
เออ
ไม่
่เขาก็น่ารักแบบนี้กับทุกคนแหละ
จริงเหรอ
เขาเป็นพี่หลิงหลิงของ ชาติ universe จักรวาลเมเชีย
<laughs>
จำได้ไหมหนูจำไม่ได้
อะอย่าง teaser ล่าสุดของเราที่ปล่อยออกมาก็ปัง
เพียงเธอค่ะ Only You teaser ใหม่เป็น
ค่ะเพียง เธอ
pilot เรื่องใหม่ของหลิงหลิงแล้วก็ออมนะคะก็ฝากติดตามด้วย
อุ้ยสวัสดีค่ะ มันจะเป็นยังไงบ้าง
จะเป็นแอคชั่นโรแมนติก
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยู่ใน part ไหนคะ
โรแมนติกเลย
อยู่ทั้งหมด
เหมาหมด
ศรีลังกา
ใช่คือพี่หลิงหลิงเนี่ยก็จะเล่นเป็นตะวันนะคะรับบทเป็นบอดี้การ์ดสาวแล้วก็
โอ้
ออมเล่นเป็นไอร่าค่ะไอดอลสาว
เออ
เออ
เขาก็จะมีหน้าที่ปกป้องเราจากภัยอันตรายต่างๆ
เออพอเป็นไอดอลสาวแล้วตัวเราต้องไปฝึกร้องฝึกเต้นไหมคะเพราะเป็น
เออ ฝึกร้องฝึกเต้นเลย
ฝึกร้องฝึกเต้นค่ะ
ไอดอล เออ
บอกว่าสายตัวเกือบขาดตอน
<laughs> เออ
เออ
ซ้อมแต่ว่าก็
โอ้โห
<chuckles>
คือสู้มากเพราะเราอยากให้แบบทุกอย่างมันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงพี่หลิงหลิงเองก็ฝึกไม่แพ้กันนะเขาต้อง
อ่า บูใช่ไหม
อ่า
ไปฝึกเขาเรียกว่าอะไรนะรณยุทธ์อ่ะ
อ่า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 
ใช่เขาต้องไปฝึกบูฝึกรณยุทธ์ฝึกทำทุกอย่างให้มันคล่องเหมือนคนที่แบบ
อ่า
ทำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ตะกี้แม่กระซิบบอกว่าเป็นไอดอลต้องเต้นให้ดูมา
ไหนไหน <chuckles> ต้องเต้นให้ดู
ไม่เอาไม่เต้น
อ่ะทำมือก็ได้ทำมือก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้ขอร้องขอร้องคนเยอะเกิน
<laughs> เออเห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
แต่เราฝึกหนักขนาดไหนคะถึงขั้นที่แบบออกจบเรื่องนี้ปุ๊บเราเป็น idol ได้เลยไหม
คือฟังหนูนะหนูว่าฝึกเพื่อไปเต้นแล้วพอ
เออ เออ
เออ
เต้นเสร็จปุ๊บหนูลืมเลย
อ๋อ
อ๋อแล้วถ่ายหรือยัง
ฝึกเพื่อไปเต้นในฉากนั้นซีนนั้น
ใช่เราเป็นพวกจำเพื่อลืม
โอ้โห
เราเป็นพวกจำเพื่อลืม
เออ
อ๋อ
เออ
ไป
ลืมปุ๊บลืมเลย
กดดันไหมคะ
เลิศ
แต่ก็คาดหวังแน่นอน
อ่ะจะไปแล้วเหรอ
ก็กดดันเรากลัวคือเราไม่มีทางรู้แบบ expectation ของคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่างั้นเราก็ทำเต็มที่ของเราแล้วกันที่เราได้เคยเวิร์กช็อปกันมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องมีคิวเวิร์กช็อปกันอีกเนาะเรื่องนี้ใช่เราก็ทำเต็มที่ของเรา
ยังอยู่ซีรีส์อยู่เลย เออ ยังไม่ไปไหน เนี่ยซีรีส์อยู่เนี่ย อ่ะ ก็รอดูเนาะ
ใช่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเราไปก่อมีมไว้นะคะล่าสุด กับน้องโฟร์
น้องโฟร์
น้องโฟร์นะคะ
อ๋อที่หนูเรียกเขาว่าขุนพล
เออ ไปปล่อยโป๊ะเหรอลูก
เออ คือหนูอ่ะคิดว่ามีแต่น้องขุนพลมางาน
เออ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 
แล้วหนูก็เลยถามเขาว่าขุนพลใช่ไหม
เออ
เขาบอกโฟร์
โฟร์ครับ
โฟร์ครับ
เออ
แล้วนั่นแหละก็เลยเกิดการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยขอโทษด้วยนะคะ
อ่า ซึ่ง
ขอโทษมามีของน้องโฟร์ด้วยนะ
เออซึ่งมันมีคลิปหนึ่งที่หลายคนบอกว่ามือปริศนานั้นมืออะไรมือใคร
ว้ายมือพี่เหมียวช่างผมหนูค่ะ
เออ
ใครจะมา ไม่ใช่มือ
คนเข้าใจว่าเป็นโฟร์
เออ
ไม่ใช่มือพี่ไม่ใช่มือน้องโฟร์ค่ะมือผู้จัดการเอ้ยมือช่างผมหนู
น้องโฟร์ ทั้งผม
แสดงว่าจังหวะมันได้พอดี
จังหวะมันได้
ใช่ใช่ใช่เขาก็ยื่นมาปุ๊บทัดหูหนูอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
เออ
หนูเห็นคลิปหนูยังตกใจเลยค่ะเพราะตอนนั้นเราก็แบบเห็นพี่เหมียวอยู่ห่างตาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออซึ่งมุมนั้นมันเหมือนจริง
ใช่แค่สีเสื้อก็คนละสีแล้ว
เออ
เออ
เอาแล้วเรื่องใหม่เราคาดหวังขนาดไหนคะคาดว่าจะเปรี้ยงเข้าเรื่อง
แล้วเลย
เออซีรีส์ลูก
แรกไหม
อะไรนะเรื่องสองคาดหวังขนาดไหน
ใช่ใช่
หนูมองว่าหนูทำแค่ผลงานเราให้เต็มที่ก็พอแล้วค่ะเพราะว่าเราไว้ใจพี่นายอยู่แล้วพี่นายเขาก็มีวิธีกำกับที่เก่งมากของเขาเขาก็มีวิธีทำให้เรื่องมันออกมากลมกล่อมอยู่แล้ว
เออ รอชมนะเมื่อไหร่นะ
รอชมค่ะเร็วๆนี้ เร็วๆนี้เท่ากับไม่แน่ใจวัน
<laughs> ไม่รู้ใจ <laughs> ไม่รู้นะ
อะไรไม่เต้น
เออแต่แม่บอกให้เต้นนะลูก
ไม่ให้เต้นไม่เต้น
เออ
เออ
ไม่ได้หมดแหละ
<laughs> เออโอเค
หมดแรง
ขอบคุณออม